มาแล้ว
เอาละเว้ยชิงที่3เที่ยวเดียวเรือไม่เกิน30สุดท้ายล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสาวน้อยชุติมนโจดีสายจากกระทิงแดงเพชรนาวาต่างคนต่างหายต่างคนต่างบทขยี้กันมาขยี้กันมา50 เมตรแรกล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสาวน้อยชุติมนจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ล่องน้ำเงินกระทิงแดงเพชรนาวาใส่เสื้อกระทิงแดงเจอล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือเสียโจดีขาวว่าสาวน้อยชุติมนจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นหรือไม่พ้นพ้นหรือไม่พ้นดูที่ว่าคู่นี้หม้อน้ำใครจะเดือดก่อนกันหม้อน้ำใครจะเดือดก่อนกันในเมื่อเรือดีจากวัดพระนอนจากสีเรือดีนาวาสาวน้อยชุติมนโจดีไซน์อยู่ในร่องน้ำแดงในขณะนี้ส่วนคู่ต่อกรในเที่ยวนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเรือดีจากนู่นเลยครับเพชรบุรีเพชรบุรีเรือดีกระทิงแดงเพชรนาวาต่างคนต่างซัดอัดขึ้นมาดูตามสายตาร่องน้ำแดงได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางดูที่ว่าพรพระแก้วพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนจะหนีตลอดปลอดภัยหรือไม่
สิงห์บุรีเจอกันเพชรบุรีกับสิงห์บุรีต่างคนต่างอัดกันมาเอาแล้วครับพรมาแก้วเรือนี้ร่องน้ำแดงสาวน้อยชุติมนโจดีสายเหลื่อมล้ำนำมาลุสิวัตกระทิงแดงกระทิงแดงกระทิงดูกระทิงแดงกระทิงดูจะตะคุบไว้ได้หรือไม่ได
ก้ระทิงแดงจะออกฤทธิ์ในระยะสุดท้ายหรือไม่กระทิงแดงเพชรนาวาไล่คอนไล่เบียดไล่คอนไล่เบียดไล่คอนไล่เบียดสาวน้อยชุติมนต์ดีขึ้นมาดีขึ้นมาระยะสุดท้ายจะหมดไม่หมดหมดไม่หมดกระทิงแดงไล่บี้กระทิงแดงไล่เสียบบี้ไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้ว่าแล้วสาวน้อยชุติมนต์รู้ตัวว่านำครับปล่อยวางพายไหลเข้าเส้นชัย
แม่ใน
นี่ในท้ายในตำนานกลับคืนสู่วงการอีกครั้งครับ
ครับ
คุณเอท่าสะอาด
ท่าควงพาย
กรรมการยกธงร่องน้ำแดงครับสาวน้อยชุติมนโจดีไซน์สาวน้อยชุติมนโจดีไซน์
ท่าควงพายในตำนานครับ หลังจากที่